สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทาง หวยลาวพัฒนาวันนี้ วันนี้วันที่ สิบสาม เดือน เจ็ด ปี หกห้า หลังจากที่เชฟหนุ่มไม่ได้ให้ไปหลายงวดมากๆแล้ว นานเกือบเป็นเดือนแล้ว ก็กลับมาลองให้อีกสัก ครั้งหนึ่ง ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะคิดสูตรคำนวณมาใหม่แล้วเนาะก็ลองมาดูครับ กับ สูตรปรับปรุงใหม่ครับ ก็ไปหาสูตรคำนวณหลาย ๆ หลาย ๆ วิธีมาก็ลองมาดูใหม่เนาะวันนี้ก็เป็นงวดแรกของเดือนใหม่เนาะ วันนี้วันที่ สิบสาม เดือน เจ็ด ปี หกห้า กับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ เชฟหนุ่มไป คำนวณมาแล้ววันนี้ได้เด่นที่ สอง สี่ แล้วก็เก้านะครับผม วันนี้ วิ่งลูดนะครับ สายวิ่งสายลูด วิ่งลูดที่สี่นะครับ จัดชุดให้ก็ไม่เยอะไม่น้อยพอดีพอดีครับ วันนี้ สูตรปรับปรุงใหม่ ชุดก็จะจัดไปที่ สอง สาม สอง เก้า สี่ สาม แล้วก็ สี่ เก้า เก้า หก แล้วก็เก้า แปดนะครับผม ส่วนคู่เบิ้ลนะครับ คู่เบิ้ล เบิ้ลก็วันนี้ก็จะเป็นสอง สอง สี่ สี่ อ่า สี่ เจ็ดมาจากไหนอีก สี่ สี่เนาะ แล้วก็ เก้า เก้า คู่เบิ้ลเนาะ ส่วนชุดสามตัววันนี้ จัดไปที่ ชุดสามตัววันนี้ ชุดสามตัวของแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ จัดไปที่ ชุดสามตัว จัดไปที่ แปด สี่ เก้า แล้วก็ เก้า สี่ สาม อีกหนึ่งชุดก็จะเป็น ก็จะเป็น สี่ หกเก้าเนาะ ลองดูครับชอบ ตัวไหนส่วนวันนี้เชฟหนุ่มจะฟันให้ ที่ที่เชฟหนุ่มชอบมาครับวันนี้ ความชอบวันนี้ก็ชอบไปที่ สี่เก้าเก้าสี่นะครับ สี่เก้าเก้าสี่ สี่สามสามสี่นะครับ แล้วก็เก้าแปดเนาะลองดูครับ ชอบตัวไหน หรือว่า ไม่ชอบตัวที่เชฟหนุ่มจับให้ก็ลองเลือกดูครับตัวเด่นวิ่งลูดที่สี่นะครับ สี่บนสี่ล่างนะครับผม ก็ลองดูครับงวดแรก งวดแรกงวดแรกของเดือนนี้ งวดแรกเนาะ ลองดูครับขอให้ปังขอให้แตกครับ กับวันที่สิบสามเดือนเจ็ดปีหกห้าวันนี้วันพระนะครับผม ขอให้แตกเฮงๆปังๆกับแนวทาง ลาวพัฒนาวันนี้นะครับลองดูนะครับผม ก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าเย็นนี้ขอให้แตกกระจายครับผม สวัสดีครับ